สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับเฮอร์เมสจะมานั่งเล่นด้วยกันเนาะ เนาะ อ่ะอ่ะอ่ะทำไรอ่ะ ดูเฮอร์เมสทำหน้าสิ ต้องฟัด วันนี้จะมาโชว์การฟัดนกฮูกที่ถูกต้อง หรือเปล่า อย่างนี้ อืม นกฮูกต้องยินยอม ถ้านกฮูกไม่ยินยอมนกนกฮูกจะไม่อยู่เฉย อันนี้ฟัดหลายรอบแล้วจนฟินละ อืม ดูนกฮูกทำหน้า เฮอร์เมส เฮอร์เมสบอกแม่แม่ชอบเล่นแกล้งเฮอร์เมส ดูทำดูทำหมอบหมอบหมอบรอ ไปไหนอ่ะ น้องฮูกไม่ให้ฟัดแล้วอ่ะดูสิ เออ ไปดูพ่อเล่นเกมทำไม เล่นอยู่แม่นี่ ไปละ โอ้ยถ้าเฮอร์เมสไปแล้วนางเอกไม่อยู่ แล้วเราจะอยู่ทำไมอ่ะ